Interchangeable Lens Vlog Camera ZV-E สิบ นี่คือคำนิยามหรือว่าสโลแกนของกล้อง Sony ZV-E สิบ ตัวนี้นั่นเองนะครับ แปลตรงตัวว่า ZV-E สิบ กล้อง Vlog ที่เปลี่ยนเลนส์ได้นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะ กล้อง Sony ZV-E สิบ นะครับ เป็นกล้องที่อยู่ในรหัส แซด วี ซึ่งตัวก่อนหน้าก็คือ Sony แซด วี วัน นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างก็ยกจาก แซด วี วัน มาใส่ตัวนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ที่แตกต่างกันจุดใหญ่ ๆ เลยก็คือ แซด วี วัน เป็นกล้อง Compact นะครับ เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ แต่ Sony ZV-E สิบ นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ได้ เพราะฉะนั้นการใช้งานก็จะหลากหลายกว่าเยอะนะครับ ตามเลนส์ที่ใช้เลย ใช้เซ็นเซอร์ขนาด เอ พี เอส ซี ใหญ่กว่า คุณภาพของภาพก็สูงกว่าตามไปด้วยครับ ออกแบบมาสำหรับสาย Vlog สายวิดีโอ content creator นะครับ ขนาดเล็กพอๆกับกล้อง เอ ห้าพันหนึ่ง นะฮะ น้ำหนักเบา ส่วนไมค์ก็จะเป็น สาม แคปซูลในตัวกล้องนะครับ จอพับกลับมาเซลฟี่ได้ รายละเอียดหลังจากที่ได้ลองแล้วเป็นยังไงนะครับ ติดตามได้ในรีวิวนี้ครับผม ในส่วนของการออกแบบบอดี้ของ Sony ZV-E สิบ นะครับ ออกแบบมาละม้ายคล้ายคลึงกับตัว เอ ห้าพันหนึ่ง มากนะฮะ หรือว่าอารมณ์ เน็ก ห้า ที เน็ก ห้า เมื่อก่อนนะฮะ เพียงแต่ว่าด้านบนนะครับ จุดที่เป็น Hot Shoe เนี่ยย้ายไปอยู่ข้างๆแทน ส่วนที่มาแทนที่ตรงกลางนั่นก็คือไมค์หัวกล้องนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ที่ถูกส่งต่อมาจากตัว แซด วี วัน คือเป็นไมโครโฟนที่มี สาม แคปซูล เหมือนใน แซด วี วัน นะครับ เพราะฉะนั้นเสียงที่ได้เนี่ยคุณภาพก็จะดีกว่าไมค์หัวกล้องธรรมดาแน่นอนแหละนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือใส่ขนแมวหรือว่าวินมัฟได้นะครับ เอาไว้กันลมได้เหมือนใน แซด วี วัน นะฮะ อันนี้แถมมาให้นะครับไม่ต้องซื้อเพิ่ม เวลาใส่ก็ใส่ไปที่ Hot Shoe นั่นเองนะครับ ก็ช่วยลดเสียงลมแบบพายุเข้าอะไรเงี้ยได้นะครับ กล้องตัวนี้นะครับจะไม่มีในส่วนของช่องมองภาพนะครับ ถูกตัดออกไปเลยนะครับ หลีกทางให้กับไอตัวไมค์แล้วก็ Hot Shoe นั่นเองครับ สำหรับสายวิดีโออาจจะไม่ได้ใช้บ่อยนักนะครับ พวกช่องมองภาพ แต่ว่าสายภาพนิ่ง หรือว่าการออกไปถ่ายข้างนอกแดดแรงๆ ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะ เพราะว่าจอบางทีมันสู้แสงไม่ได้ประมาณนี้นะครับเรามาดูกันในส่วนของปุ่มหรือว่าสวิตช์ควบคุมด้านบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของปุ่มเปิดปิด on off นะครับ ถัดมาอีกนิดก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Record Video นะครับ ขนาดใหญ่หน่อย เห็นชัดนะครับ กดง่ายนะครับ ถัดไปทางขวาก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม ซี หนึ่ง ที่เอาไว้ custom ได้นะครับ แต่ค่าเดิมก็จะเป็นฟังก์ชัน Bokeh Switch มาให้นะครับ ล่างลงมาหน่อยอีกปุ่มนะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับโหมด ซึ่งเอาไว้กดสลับระหว่างภาพนิ่งวิดีโอแล้วก็โหมด เอส แอนด์ คิว นะครับ เวลากดก็จะสลับวนกันไปเรื่อยๆนะครับ ภาพนิ่ง วิดีโอ เอส แอนด์ คิว ภาพนิ่ง วิดีโอ เอส คิว อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากปรับโหมดอย่าง พี เอ เอส เอ็ม ในแต่ละโหมดก็คือง่ายๆสุดก็คือกดที่ เอฟ เอ็น ด้านหลังแล้วก็ไปเลือกโหมดได้ที่มุมขวาล่างนะครับ ด้านบนขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นในส่วนของปุ่มชัตเตอร์นะครับ ซึ่งจะมีเขี้ยวไว้ปรับซูมภาพได้ด้วยสำหรับเลนส์ที่เป็นซูมไฟฟ้าเช่นเลนส์ kit สิบหก ห้าสิบ ที่ติดกล้องมานั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ในส่วนของจอนะครับก็จะเป็นจอแบบ Vari Angle นะครับหรือว่าจอที่สามารถพลิกออกมาด้านข้างนะครับแล้วก็กลับมาถ่ายตัวเองได้ด้วยนะฮะซึ่งก็เหมาะมากๆสำหรับสาย Vlog นะครับถ่ายตัวเองถ่ายเซลฟี่ก็ว่ากันไปนะครับซึ่งผมก็บอกไปตั้งหลายครั้งแล้วนะว่าผมชอบจอแบบนี้มากที่สุดนะครับผมสำหรับจอนะครับถ้าเราพับจอเก็บแบบไม่เห็นตัวจอหรือว่าพูดง่ายๆว่าพับด้านที่มันมีภาพนะครับเข้าไปด้านในแม้ว่าสวิตช์กล้องจะทำการเปิดอยู่ก็ตามนะครับกล้องก็จะทำการปิดตัวแล้วก็เข้าโหมด standby โดยอัตโนมัตินะครับหากเราพลิกจอออกมาเพื่อถ่ายใหม่กล้องก็จะเปิดตัวขึ้นมาเองอีกครั้งนะครับอันนี้ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับไม่ต้องปิดกล้องด้วยนะครับประมาณนี้จอหลัง touch screen ได้นะเพียงแต่ว่าไม่เต็มระบบจะ touch ได้ก็เฉพาะในส่วนของ touch tracking touch focus touch shutter แล้วก็กดสองครั้งเพื่อซูมดูภาพเท่านั้นนะครับเลื่อนดูภาพก็ไม่ได้นะแล้วก็ไม่สามารถ touch ได้ในเมนูเช่นเคยนะครับอันนี้แอบเสียใจคือแบบค่ายอื่นๆราคา สองหมื่น ต้นๆเนี่ย touch ได้เต็มระบบแล้วนะครับแบบมาปกติเลยนะประมาณนี้ภาพรวมของ body นะครับจะออกมาไม่ใหญ่นะครับจะบอกว่าเล็กเลยก็ว่าได้อารมณ์เหมือน เอ ห้าพันหนึ่ง อะไรประมาณนั้นน่ะเล็กนะครับพกพาง่ายยัดใส่กระเป๋าติดตัวไปได้ทุกวันนะฮะแล้วก็ในส่วนของน้ำหนักก็เบาเช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักของ body นะครับรวมแบตรวมการ์ดเข้าไปนะฮะน้ำหนักเพียง สามร้อยสี่สิบสาม กรัมเท่านั้นเองนะครับผมมองว่ากล้องเบามากๆนะติดกับเลนส์ kit ที่ให้มาพวก สิบหก ห้าสิบ ก็เล็กมากๆหรือถ้าเอาไปใส่เลนส์สำหรับ เอ พี เอส ซี อย่างพวก อาร์ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด หรือว่า สิบ สิบแปด อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะหนักก็ไม่หนักด้วยนะครับเพราะว่าเลนส์ System เอ พี เอส ซี ของ Sony เนี่ยขนาดค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาอยู่แล้วนะครับ มาดูในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างนะครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับแต่พอร์ตเชื่อมต่อให้มาแบบครบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องไมค์ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับช่อง ยู เอส บี ซี นะครับช่อง Micro เอช ดี เอ็ม ไอ และที่ไม่ค่อยเห็นในกล้องราคา สองหมื่น หรือ สามหมื่น เลยนั่นก็คือช่องหูฟังครับช่องหูฟัง สามจุดห้า มีมาให้ด้วยนะครับเราสามารถเช็คเสียงที่เข้ากล้องก่อนถ่ายได้นะว่ามีปัญหาหรือไม่อันนี้ผมว่าดีมากๆคุ้มมากๆนะถือว่ากล้องในระดับราคาประมาณนี้ไม่ค่อยมีมาให้นะครับ ฟังก์ชัน Product Showcase นะครับฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันตัวขายเลยนะฮะตั้งแต่ Sony แซด วี วัน แล้วนะครับเรียกได้ว่าถูกใจสายรีวิวนะฮะ Beauty Blogger แม่ค้าพ่อขายนะฮะที่ต้องยื่นสินค้าเข้ากล้องเพื่อแบบโชว์อะไรเงี้ยอยู่แล้วนะครับปกติพ่อค้าแม่ขายนะครับมักจะเจอปัญหาว่าถ้ายื่นสินค้าแล้วยังเห็นหน้าเราอยู่นะครับมันมักจะไม่ไปโฟกัสที่ ของที่เราอยากจะให้โฟกัสอะเพราะเราเปิดโฟกัสใบหน้าไว้ไงนึกภาพออกใช่ไหมครับเราต้องเอามือบังหน้าไว้ไม่ให้เห็นหรือว่าเอาของบังหน้าไว้ไม่เห็นถึงจะโฟกัสของนะครับไม่งั้นก็จะมีท่าประจำตัวกันก็คือท่าปางห้ามญาติแบบนี้นะครับ คุณมีปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปหากกล้องคุณมีฟังก์ชัน Product Showcase กล้องที่ไม่ยอมโฟกัสสักทีของคุณจะเปลี่ยนไปเป็นยื่นปุ๊บเข้าปั๊บยื่นปั๊บเข้าปุ๊บยื่นปุ๊บปุ๊บเข้าปั๊บ ถ้าจะเปิดก็ง่ายนิดเดียวนะครับเขามีปุ่มลัดไว้ที่ปุ่มเดียวกับปุ่มถังขยะนะครับกดหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเปิดแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อปิดนะครับง่ายมากๆส่วนตัวชอบมากๆเลยนะครับตั้งแต่ Sony แซด วี วัน แล้วนะครับแต่ในกล้อง ZV-E สิบ นะครับยิ่งชอบเข้าไปอีกนะเพราะว่าด้วยความที่เขาเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับพอไปใช้เลนส์ที่มีความละลายหลังเยอะกว่ามันก็จะเห็นความแตกต่างเยอะกว่าใน แซด วี วัน นะครับที่เซ็นเซอร์เล็กกว่าด้วยนะครับแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้อีก Bokeh Switch นะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ได้รับการถ่ายทอดมาจาก Sony แซด วี วัน นะครับเพื่อให้เป็นมิตรกับมือใหม่มากขึ้นนะฮะคือไม่ต้องมีความรู้อะไรมากมายก็สามารถที่จะทำหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยการกดปุ่มปุ่มเดียวนั่นก็คือปุ่ม ซี หนึ่ง ที่อยู่ด้านบนนะครับคุณจะสามารถเลือกได้ว่าอยากจะหน้าชัดหลังเบลอเมื่อถ่ายคนหรืออยากจะชัดทั้งภาพเพื่อต้องการจะถ่ายวิวก็ทำได้ในปุ่มปุ่มเดียวนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะที่ไม่รู้ว่าต้องปรับอะไรบ้างเนาะที่จะทำให้หน้าชัดหลังเบลอนะครับประมาณนี้แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังเบลอนะเบลอแน่ๆนะครับแต่ว่าเบลอมากเบลอน้อยก็ขึ้นอยู่กับเลนส์อีกทีนะถ้าใช้เลนส์ที่ติดกล้องนะฮะก็อาจจะเบลอได้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเปลี่ยนไปใช้เลนส์ fix ที่รูรับแสงกว้างๆนะครับก็เบลอได้เยอะกว่านั่นเองนะครับผม Soft Skin Effect นะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ถูกใจสาวๆแน่นอนนะครับนั่นก็คือโหมดหน้าเนียนนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ถูกแตะหลังถ่ายทอดพลังมาให้จาก Sony แซด วี วัน นะครับยังคงมี สาม ระดับเช่นเดิมนะครับ Low Mid แล้วก็ High นะครับหรือถ้าใครหน้าเนียนอยู่แล้วนะครับแบบผมนะฮะอยากจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของโหมด Soft Skin Effect นะครับนั่นก็คือว่าคุณสามารถใช้ได้ทั้งในภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยนะครับสามารถปรับระดับได้ตามใจชอบครับชอบ Low ชอบ Mid ชอบ High ได้เต็มที่โดยส่วนตัวผมมองว่าโหมดหน้าเนียนหรือว่า Soft Skin Effect ของ Sony ZV-E สิบ หรือว่าจริงๆใน แซด วี วัน เลยนะครับผมมองว่ามันดูเป็นธรรมชาตินะไม่เนียนเกินจนรายละเอียดหายไปหมดนะครับปรับระดับได้อยากได้เนียนมากเนียนน้อยก็ว่ากันไปนะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของความสามารถด้านภาพนิ่งกันบ้างนะครับ ความสามารถภาพนิ่งของ Sony ZV-E สิบ นั้นถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าสามารถถ่ายภาพนิ่งได้ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ โดยที่ถ่ายภาพต่อเนื่องในโหมด Continue High Plus ได้สูงสุด สิบเอ็ด ภาพต่อวินาที โดยที่โฟกัสแล้วก็วัดแสงยังทำงานต่อเนื่องทุกเฟรมนะครับ ทุกวันนี้กล้อง mirrorless ของ Sony เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเป็นมาตรฐานไปแล้วครับว่าต้องได้ สิบเอ็ด เฟรม ถือว่าเยอะเลยแหละนะครับสำหรับการใช้งานผมบอกได้เลยว่าเหลือๆชิวๆนะฮะเก็บ moment สำคัญสำคัญทันแน่นอนนะครับ ส่วน buffer ที่ให้มานะครับก็ให้มาสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบหก ภาพในไฟล์ JPEG แบบไฟล์ครับผม ส่วนโหมดถ่าย Time Lapse อย่าง Interval Shooting นะครับก็มีมาให้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งถ้าวิดีโอเรามี Time Lapse ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ทำให้วิดีโอเราน่าสนใจ และก็เล่าเรื่องได้ดีมากขึ้นครับผม นี่เรามาดูในส่วนของความสามารถด้านวิดีโอกันบ้างนะครับ กล้อง Sony ZV-E10 นะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec ถ่าย Full เอช ดี ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec เอาไปทำ slow motion ได้สบายๆนะครับ มีโหมด S and Q ว่า Slow and Quick นะครับ คือเราสามารถถ่าย slow motion หรือว่าถ่ายเร่งเวลาได้ในตัวกล้องเลยนะครับ เวลาเอาไปตัดต่อก็จะได้ไม่หนักเครื่องนะฮะถ้าจะถ่ายโหมด Slow and Quick นะฮะ ก็สามารถเข้าได้โดยไปเปลี่ยนโหมดที่ปุ่มด้านบนนะฮะ ก็จะสามารถถ่าย Slow and Quick ได้แล้วนะครับ ที่ โฟร์ เค ของ ZV-E10 เนี่ยจะมีการ crop อยู่นิดหน่อยนะครับ และตอนที่ผมทำรีวิวอยู่เนี้ยนะครับยังไม่มีรายละเอียดว่า crop ไปเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ได้ลองถ่ายมาให้ทุกคนดูนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับสำหรับผมเองมองว่าก็รับได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับการ crop นี้เท่าไหร่นะครับในส่วนของความร้อนนะครับอาจจะไม่ได้ test จริงๆจังๆให้ดูนะครับ แต่ว่าเท่าที่ได้ลองใช้ก็ยังไม่เจอปัญหา overheat นะครับผมเองก็ไม่ได้ test ถ่ายกลางแดดจริงๆจังๆสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับเรื่องนี้นะผมมองว่ามันก็อาจจะมี heat แหละนะครับ กล้องหลายๆตัวถ้าแดดมันร้อนจริงๆก็ heat แหละ เพียงแต่ว่าเท่าที่ได้ลองใช้ outdoor บ้างอะไรบ้าง ไม่ได้ออกตากแดดอะไรมากมายเนี่ยก็ยังไม่เจอว่า heat หรือว่าตัดคามือนะครับ ส่วนการทดสอบว่ากล้องถ่ายวิดีโอแล้วตัดไหมนะครับ บอกตรงนี้เลยว่าไม่ตัดครับ ผมลองตั้งถ่ายวิดีโอต่อเนื่องนะครับ จากแบตเต็มๆจนขึ้นแบตเตือนว่าหมดแล้วนะครับ ขึ้นส้มๆเลยนะฮะถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี ได้ยาวๆราวๆหนึ่งชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาทีประมาณนี้ โดยที่ไม่ตัดครับ แล้วก็ที่สำคัญได้ไฟล์มาไฟล์เดียวหนึ่งชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาทีเลย อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะสำหรับผมนะว่ากล้องตัวเล็กๆแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะตัดที่ สามสิบ นาที แล้วก็ขึ้นอันใหม่เนี่ย อันนี้คือว่าดีแล้วนะ แต่ว่าอันนี้คือยาวๆครับ คลิปเดียวหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที อย่างหนึ่งที่ผมชอบใน Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับพอเขาเพิ่มตัว Red Frame on Monitor มาให้นะครับพูดง่ายๆก็คือเวลาที่เรากดถ่ายวิดีโอนะครับจะมีกรอบสีแดงขึ้นให้เห็นว่าเรา record แล้วจะได้ไม่พลาดนะครับ จริงๆไม่ได้มีแค่ Red Frame on Monitor อย่างเดียวนะเขามีไฟ Tally Light ให้ด้วย ถ้าเรากดถ่ายวิดีโอก็จะมีไฟแดงๆแจ้งให้เห็นด้วยนะครับที่บริเวณใกล้ๆกับ grip มือจับนะครับ อันนี้ดีมากๆนะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเออตอนนี้เรากดอัดแล้วไม่พลาดนะไม่ต้องมาเสียเวลากดใหม่อะไรเงี้ยนะครับ อีกอย่างสำหรับสายวิดีโอที่จริงจังมากๆนะครับ คือเขาก็มีพวก Picture Profile ที่เป็นพวก เอช แอล จี นะครับ Hybrid Log Camera หรือว่า S Log สอง S Log สาม มาให้ครบๆนะครับสำหรับสายวิดีโอที่ต้องการคุณภาพมากขึ้นเก็บ Dynamic Range เยอะๆมามากๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วเอาไปเกรดสีไปดึงนู่นดึงนี่ทีหลังนะก็ว่ากันไป ตัวนี้มีมาให้อย่างครบๆอยู่แล้วนะครับแต่ก็บอกก่อนนะครับว่าไม่มี เอ็น ดี ให้มาในตัวเหมือน แซด วี วัน นะอันนี้ก็ถ้าให้มานี่ก็เรียกได้ว่าคุ้มโคตรๆนะครับตัวนี้ไม่ได้ให้มาครับ มาต่อกันที่ระบบ Real Time เอ เอฟ นะครับคือชั่วโมงนี้นะครับระบบโฟกัสของ Sony เนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้งว่ารวดเร็วแม่นยำใช้งานได้ดีอย่างไรนะครับแต่ถ้าจะไม่พูดก็กระไรอยู่นะครับคือพูดสักหน่อยก็แล้วกันนะครับอะไรของผมวะเนี่ย กล้อง Sony ZV-E10 นะครับมีจุดโฟกัสทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า จุดครับเป็น Phase Detection ครอบคลุม แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เซ็นเซอร์รับภาพนะครับทาง Sony เขาเคลมไว้ว่าสามารถโฟกัสได้รวดเร็วทันใจนะครับในระยะเวลาเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีเท่านั้นเองนะครับถือว่าเร็วมากๆนะครับมีในส่วนของ Real Time อาร์ เอ เอฟ นะครับทำงานได้รวดเร็วมากๆนะครับไม่ว่าจะโหมดภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอแล้วก็สามารถเลือกใช้ได้ทั้งโฟกัสตาคนนะครับหรือว่าตาสัตว์นะครับ Human กับ Animal มาให้เหมือนเดิมครับผมส่วนการทดสอบนะครับก็ต้องบอกว่าเร็วหายห่วงอยู่แล้วครับผมลองเดินเข้ามานะครับแล้วก็กดภาพให้ดูนะครับผลที่ได้ก็คือเข้าทุกรูปครับส่วนในวิดีโอก็รวดเร็วทันใจหายห่วงนะครับไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องโฟกัสกับกล้อง Sony อยู่แล้วครับ ในส่วนของการสั่นของ ZV-E10 นะครับเขาจะไม่มีการสั่นที่ body นะครับคือถ้าเลนส์ตัวไหนไม่มีการสั่นในตัวก็จะเป็น Full Digital เลยนะครับจะมีด้วยกันสองโหมดนะครับก็จะเป็น Standard แล้วก็ Active ครับซึ่งในโหมด Active เนี่ยก็จะมีการ crop ด้วยนะผมไปทดสอบให้ดูเรียบร้อยนะครับยังไงไปดูการทดสอบกันครับ นะครับด้วยความที่เขาไม่มีระบบกันสั่นที่ body นะครับก็แน่แหละฮะเพราะว่าขนาด เอ หกพันสี่ ที่แพงกว่านี้ก็ยังไม่มีนะถ้าจะเอานิ่งจริงๆนะจนมองว่าใช้งานได้ผมมองว่าอาจจะต้องใช้โหมด Active นะครับซึ่งก็จะมีการ crop นะครับเพราะฉะนั้นเลนส์ kit ที่ติดกล้องมากว้างสุด สิบหก มิลถ้าคูณแล้วก็ได้ราวๆ ยี่สิบสี่ มิลบวกกับการ crop เข้าไปอีกนะก็อาจจะแคบเข้าไปอีกนะสำหรับสาย Vlog นะครับที่ถ่ายตัวเองเนี่ยสำหรับใครที่มองว่าแคบไปนะครับก็แนะนำให้ไปใช้เลนส์แบบ สิบ สิบแปด แบบผมก็ได้นะฮะก็จะกว้างขึ้นเยอะนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากเวอร์ด้วยนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนของไมค์สามแคปซูลกันดีกว่าครับไมค์ติดกล้องของ Sony ZV-E สิบ เนี่ยก็เป็นอีกอย่างที่เหมือนในตัวก่อนหน้า แซด วี วัน นะครับก็คือเป็นไมค์สามแคปซูลอยู่ด้านบนนะครับส่วนการรับเสียงจะดีขึ้นไหมเราไปดูการทดสอบกันครับ
และนี่ก็คือการทดสอบไมค์หัวกล้องนะครับ ขวามือของทุกคนเนี่ยจะเป็น เอ เจ็ด สาม ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็น ZV-E สิบ นะครับ สั่นสั่นยับเลยอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน อ่ะเนี่ยระยะห่างพอๆกันนะครับ ก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ ระยะที่เท่ากันของกล้องเนี่ยเสียงออกมาเป็นยังไง ระยะของทั้งสองตัวพอๆกัน แต่ระยะเลนส์อาจจะไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่าเสียงเนี่ยที่ได้เนี่ยระยะห่างไม่ต่างกันนะครับ เสียงที่ได้ระหว่างไมค์หัวกล้อง ZV-E สิบ กับตัว Sony เอ เจ็ด สาม นะครับ สั่นยับเลยฮะ เพราะว่ามือเมื่อยมากครับตอนนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน
Live streaming ได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าไลฟ์ได้ครับในส่วนของกล้อง Sony หลายๆตัวนะฮะแทบทุกตัวแหละสามารถที่จะ live streaming ได้นะครับก็คือเขามีในส่วนของ Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ให้นะครับสามารถเอาไป live stream ได้สบายๆนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือ Sony ZV-E สิบ ตัวนี้สามารถที่จะต่อสาย ยู เอส บี เข้าคอมหรือว่ามือถือได้เลยเพื่อทำการไลฟ์แบบไม่ต้องมีกล่อง capture นะครับความละเอียดที่ได้นะครับสูงสุดจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับซึ่งผมมองว่าสะดวกมากๆนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับเป็นตัว เอ็น พี เอฟ ดับเบิลยู ห้าสิบ ไม่ใช่ตัวใหม่อะไรนะครับเป็นตัวที่ใช้ในกล้องรุ่นก่อนๆหน้าหลายรุ่นเลยเช่น Sony เอ เจ็ด เอ เจ็ด Mark ทู เอ เจ็ด อาร์ เอ เจ็ด อาร์ Mark ทู เอ เจ็ด เอส Mark ทู เอ หกพันห้า เอ หกพันสี่ เอ หกพันสาม เอ หกพัน เอ ห้าพันหนึ่ง นั่นเองนะครับความจุจะอยู่ที่ หนึ่งพัน กับ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ส่วนความอึดกับกล้อง Sony ZV-E สิบ นะครับตามสเปคเนี่ยบอกไว้ว่าถ่ายวิดีโอต่อเนื่องได้ แปดสิบ นาทีถ้าถ่ายภาพนิ่งเนี่ยจะได้ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ภาพนะหลังจากใช้งานนะครับก็ต้องบอกว่าเยอะกว่าที่สเปคบอกมาอยู่แล้วนะครับกล้องหลายๆตัวก็เป็นแบบนี้แหละนะครับผมลองตั้งถ่ายวิดีโอต่อเนื่องจากแบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปจนแบตขึ้นเตือนว่าหมดนะฮะเป็นสีส้มๆแดงๆเลยนะฮะถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี ได้ยาวๆราวๆหนึ่งชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะโดยที่ไม่ตัดภาพเลยนะฮะส่วนภาพนิ่งก็เกินแน่ๆครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับส่วนการชาร์จไปใช้ไปนั้นทำได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราสามารถเอา power bank ที่เป็น power delivery มาเสียบได้นะครับ จะไม่เชิงว่าเป็นการชาร์จไปใช้ไปเนี่ยคือกล้องจะเปลี่ยนไปใช้ไฟจากแหล่งจ่ายไฟภายนอกแทนนะครับ แต่ก็ยังใช้ไฟจากแบตเตอรี่ด้วย แต่ในปริมาณที่น้อยมากๆนะครับ คือตอนที่กล้องเหลือแบตแค่ สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมลองถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จ ยู เอส บี-C เข้าไปนะฮะถ่ายไปราวๆประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็ไปดูปริมาณแบตอีกครั้งนะครับ ถอดสายออกเนี่ยก็ยังเหลือ สามเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนะ แต่ถ้าเสียบอะแดปเตอร์อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ใส่แบตก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับนี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับ หรือถ้าอีกกรณีหนึ่งนะครับ เราอยู่ใน indoor เนี่ยที่สามารถลากสายไฟได้ก็ ดี ซี Copper ก็ได้นะ เพื่อต่อไฟตรง ยิ่งใช้แบตรุ่นเดิมอยู่แล้วนะครับ เอ็ม พี เอฟ ดับเบิลยู ห้าสิบ เนี่ยก็ ดี ซี Copper ก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่เลือกกันละกันนะครับ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนิดนึงนะครับ หลังจากที่ได้ลองใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ลองใช้ผมบอกเลยว่าชอบมากๆครับ พวกเลนส์ก็สำคัญนะ เลนส์สำหรับ System เอ พี เอส ซี ของ Sony นะครับ ขนาดเล็กนะฮะ ที่สำคัญราคาไม่โหดจนเกินไปด้วยนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยที่เคยอยู่ใน แซด วี วัน ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆในกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้ และละลายหลังได้มากกว่าอย่าง แซด วี อี สิบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bokeh Switch นะครับที่เป็นมิตรกับมือใหม่มากๆ หรือว่า Product Showcase เนี่ยผมว่าโคตรมีประโยชน์เลย แต่ที่สาวๆทุกคนต้องชอบนะฮะก็คือ Soft Skin Effect นั่นเองนะครับ หรือว่าหน้าเนียนนั่นแหละนะครับ คือดีนะ ผมก็ถามทุกคนนะครับ เขาก็บอกว่าชอบหมดเลยสาวๆนะ พอร์ตเชื่อมต่อก็ให้มาครบๆนะครับ เอาไปลงเอาไปไลฟ์ได้หมดนะครับทำได้ทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะช่องใส่หูฟังผมว่าคุ้มมากๆนะ ที่ให้มาด้วยในกล้องราคาเท่านี้นะครับอ่ะแล้วถามว่ามีอะไรที่เป็นข้อสังเกตไหมนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าข้อสังเกต สอง ข้อนี้นะครับ ที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณรับได้นะ รับรองว่าคุณเสียตังค์แน่ๆนะครับ ข้อแรกเลยก็คือกล้องตัวนี้ไม่มีช่องมองภาพนะครับสำหรับถ่ายภาพนิ่งเนี่ยถ่ายกลางแดดก็อาจจะมีขัดใจบ้าง บางทีแดดมันแรงๆจริงนะบ้านเราด้วยนะครับ จอหลังเนี่ยบางทีมันอาจจะสู้กับแสงแดดไม่ได้ มองเห็นไม่ชัดนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับ อย่างที่สองเลยก็คือจอทัชนะครับ ให้มาเหมือน ไม่ได้ให้นะ คือมันมันใช้ได้จำกัดจำเขี่ยจริงๆนะครับ ก็คือแค่ touch focus touch shutter touch tracking แค่นั้นเองนะครับ แต่ก็ยังดีนะที่มันยังสามารถ touch tracking ได้ เออ มันก็ยังมีประโยชน์นะนะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่ากล้องราคาราวๆเนี้ยของค่ายอื่นๆนะเขาก็มีมาเต็มระบบกันแล้วนะครับ ถ้ามีมาให้เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตระจะครบเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนิดเดียวครับสำหรับกล้องตัวนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่าขายดีแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Alpha.